ก่อนอื่นเราต้องทำการล้างแอปเปิลก่อนนะคะ เปิดน้ำแล้วก็เอาเอาแอปเปิลใส่ลงไปล้างให้มันสะอาดก่อนนะคะ ล้างให้เกลี้ยงสักสองสามน้ำพอแอปเปิลจริงๆแล้วเราได้มาจากสวนนี่มันก็มีรอยหนอนเจาะรอยแมลงเจาะมั่งนะคะเพราะมันเป็นแอปเปิลที่เกิดจากธรรมชาติไม่ได้มีการฉีดยาหรือว่าใส่ปงใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นบอกมันเป็นแอปเปิลป่าค่ะ ทีนี้เก็บมาเสร็จแล้วก็ทำการล้างให้สะอาดนี่ก็คือล้างน้ำที่สองนะคะเพื่อความสะอาดสบายใจล้างให้เกลี้ยงค่ะ อืมแต่เดี๋ยวเราก็เอาไปทำการผ่ากันค่ะผ่าฉีกแล้วก็แช่น้ำเกลือค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเปิดน้ำแล้วก็เอาเกลือใส่ค่ะ ใส่เกลือไปสักปริมาณที่พอดีนะคะ เพื่อที่จะเอาแอปเปิลไปแช่เพราะถ้าเกิดแอปเปิลถ้าไม่ได้แช่เกลือ มันจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวสีจะไม่สวย เพราะฉะนั้นเราผ่าแอปเปิลเสร็จเราก็แช่ในน้ำเกลือเลยค่ะทีนี้ ผ่าเสร็จค่ะทีนี้ ผ่าซีก เอาไส้ออก อืม เอาไส้กลางออกค่ะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ อืม แช่น้ำเกลือเพื่อที่จะไม่ให้แอปเปิลมันมันดำ พอแอปเปิลนี่สังเกตแหละ เวลาเราปอกกันนะแป๊บเดียวสีมันจะเป็นสีน้ำตาลสีดำอ่ะอืม ควานแบบชิ้นพอดีกินนั่นค่ะ แอปเปิลดองสามรส เดี๋ยวมาแลกกันว่า จะออกมาแบบไหน สามวันก็กินได้แล้วค่ะ อืม ควานชิ้นพอดีกิน แอปเปิลหอมมากค่ะ หอมมาก อืม แอปเปิลป่านะคะที่ป้าปูไปเก็บมา อืม ช่วงนี้ลูกมันจะเริ่มใหญ่แล้วค่ะ เดือนหน้าก็น่าจะแบบว่า ได้กินแอปเปิลแบบ เอ่อ แบบนี้เขาเรียก แบบสุกกัน ไอ้นี่มันยังเป็นรสชาติเปรี้ยวอยู่เลยค่ะ แต่ลูกมันจะใหญ่อืม แต่ลูกมันจะใหญ่ ป้าปูก็เนี่ย อยากกินอะไรเปรี้ยวๆอยากกินของดองนะอืม ก็สั้นห้าว อีก อีกสองลูก อีกสองลูก อืม อีกลูกนึงค่ะ ก็พอแหละ อืม ทำสักสี่ห้าลูกไว้ได้กิน เดี๋ยวพอเสร็จแล้วป้าปูนะ จะชิมรสแรกถ้าเกิดว่ายังเปรี้ยวอยู่เลยก็ป้าปูก็จะทำไอ้นั่นพริกเกลือ พริกเกลือไว้กินค่ะ อืม อันนี้คือแอปเปิลที่ผ่าเสร็จแล้วแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ เห็นไหมคะ พอแช่น้ำเกลือแล้วแอปเปิลจะไม่เป็นสีน้ำตาล ถ้าเราไม่แช่น้ำเกลือนี่แอปเปิลจะดำเร็วทันทีเลยค่ะ หลังจากที่เราผ่าเสร็จนะโอเคค่ะ ทีนี้เราก็มาทำน้ำดองกันนะคะ เปิดเตาแก๊ส แล้วก็ใส่ส่วนผสมค่ะ น้ำ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ ส่วนผสม น้ำตาล แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ อืม แล้วก็คนในข้าวๆกันนะคะ คนในข้าวกัน อืม น้ำดองที่ป้าปูต้มไว้มันเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เอาแอปเปิลมาใส่กันค่ะทีนี้ เอาแอปเปิลมาใส่ขวดโหลกันค่ะ แอปเปิลที่แช่น้ำเกลือตั้งไว้ ผมมันจะได้ไม่ดำไงค่ะ อืม พอได้กินแล้วทีนี้เอาแอปเปิลใส่เสร็จแล้วนะคะ เต็มแล้วได้หนึ่งขวดโหลเราก็เทน้ำใส่ลงไปเลยค่ะทีนี้ เทน้ำดองใส่ลงไปเลยค่ะ อืม ใส่ลงไปเลย โอเค เราก็ปิดฝาไว้ค่ะทีนี้ ปิดฝาไว้เสร็จ เดี๋ยวสามวัน สามวันเรามาเล่กันค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม โอเค เดี๋ยวมาเล่กันนะคะ เวลาเสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้วค่ะ แอปเปิลดองสามรส <laughs> โอเค